ครับพี่น้องครับตอนเช้าๆมานะครับ บ่ได้เห็นหยังกับหดน้ำดอกไม้เล่นนะครับนี่คือต้นไม้หน้าบ้านนะครับอาจับภาพไป นี่คือต้นดอกไม้หน้าบ้านนะครับของ ใหญ่หน้ายานนะครับเช้าๆมาก็บ่ได้ไปหยังครับช่วงระยะนี้ก็โควิดมันต่อพรบอีก1 เดือน นะครับก็ อยู่บ้านนะพักผ่อนนะครับ ช่วงระยะ ตอนเช้ามาก็บ่มีหยังออกกำลังกายก็ เพิ่นก็บ่ให้ออก ไปไสบ่ได้ครับ เอาฝาก ความหักความคิดฮอดหาพี่น้องแฟนเพลงสุขุสุขคนเด้อ นะครับบ่ว่าที่บ้านไกลบ้านไกลครับ ไปหาบ่ได้ก็พยายามกันเนี่ยครับ ยางก็บ่ได้กรีดครับกรีดก็ ราคาบ่แพง ปาล์มก็ราคาถูก มีอยู่หั่นแหละครับสวนปาล์มสวนยางก็ได้แต่ว่าเฮ็ดไปแล้วมันบ่คุ้มค่าก็จังสิเป็นหยังก็อยู่ซื่อ นะครับอีกประมาณเดือนหนึงครับพี่น้องเดือนหนึ่งเขาเจ้าจังสิเปิด เป็นปกตินะครับแต่ว่าช่วงนี้เพิ่นก็ยังผ่อนปลนให้ซื้อกับข้าวกับน้ำอยู่ มื้อเช้านี่ผมเบิ่งคลิปไปเห็นเขาเจ้าญาติซื้อสิ่งซื้อของกันอยู่ ครับพี่น้องครับ ไม่กับมือเดียวหดมือบ่ได้หดครับ เอา ผมก็ขอฝากบอกพี่น้องสุขทุกคนนั่นแหละครับย่ำเจ็บย่ำเป็นนะครับ พี่น้องปวดแข้งปวดขาก็อย่าลืมเด้อโทรศัพท์หาใหญ่หน้ายานแน่ นะครับใหญ่หน้ายาน ซอยพี่น้องได้เด้อครับเด้อสมุนไพรของใหญ่หน้ายาน นะครับฝากให้พี่น้องเฮาให้อยู่ดีมีแห้งสำหรับที่พ่อให้แม่เฮาสุขทุกคนนั่นละ พวกเป็นโรคฤทธิ์ดวงมื้อนี้ก็ดีครับ โรคฤทธิ์ดวงทวาร มื้อนี้ละเอากินดีทายบ่ได้เลือดไหลบ่เศร้า นะครับกับผมขอฝากบอก นะครับผมหูข่าวนะครับว่าพี่น้องเลยและข้อมูลไหวหลาย ความอดอยาก นะครับอดอยากหลายแต่ว่าบรรยากาศดีครับพี่น้องครับบรรยากาศที่ดี แต่ว่า ฝนคือสิตกนั่นแหละเมื่อวานนี่ก็ตกแน่ครับบ่แห้งครับ ได้ยินข่าวว่าผมเปิดเบิ่งเมื่อวานนี่เมื่อไหร่นอนมาฝนตกแต่เช้า ครับอาจจะเป็นคลิปเมื่อวานของอย่างนี้แหละผมก็ ตื่นเช้ามาฝนตกแห้งอยู่ทั้งอุบลว่าซั่นครับ แต่ได้ยินข่าวว่าโควิดมันระบาดลงแล้วล่ะครับที่ว่าโรคที่ไล่ที่พี่น้องเคยยานเคยกลัวกันคือว่า ลอยล้อลงแล้วทางรัฐบาลมันก็ เอาจริงนะครับพี่น้องครับเอาซอย คนหน้าบ้านครับ นี่ก็หมาคาโลครับโอ้ยครับหมาสองตัวเลย กัดแต่ต้นหลังไม้ <laughs> ต้องให้น้ำเรื่อยครับหมา เอา ความหักความคิดฮอดพี่น้องแฟนเพลงครับ คือเก่านั่นล่ะขอบคุณสำหรับพี่น้อง FC ที่ สั่งซื้อสมุนไพรของแง่หน่ะญาติไปกินเด้อ ตอบรับมานะครับได้ผลดีว่าสั่นจำพวกที่ ปวดแข้งปวดขา ตามคอตามกระดูกตามเส้นตามเอ็นก็จะลืมของฝากให้พี่น้องแฟนเพลง รู้จัก สำหรับผลิตภัณฑ์ของใหญ่หน้ายานคือสมุนไพรไทยชาวบ้านนะพี่น้องเด้อ อีกประการหนึ่งกับผู้ใดที่เป็นโรคริดสีดวงทวารนี่ละฝากบอก บางคนเราไปกินมากก็โอ้ยมันดีคักไปยังไงไปเนี่ยพวกที่ท่ายเป็นไอ อันนี้ท่ายากนะครับเด้อเป็นโรคริดสีดวงทวารนี่ท่ายากครับท่ายาก ผมจึงฝากบอกพี่น้องยาผมมัน สมุนไพรผมมันเป็นสมุนไพรที่เป็นระบาย บ่เป็นท่ายจวกเด้อครับพี่น้องก็อย่าฟ้ามองขามเด้ออย่าฟ้ามองขามครับ เพราะว่าสิ่งที่ดีๆพี่น้องอาจสิคาดบ่ถึง แล้วก็อันนั้นคือผู้ที่กินยาผมเนี่ยมันหายเด้อกินยาสมุนไพรผมมันหายนะครับก็ขอฝาก <coughs> สำหรับผลิตภัณฑ์ของใหญ่หน้ายานให้พี่น้องได้รู้จักกัน ขอบคุณให้พี่น้องแฟนเพลงทุกๆจังหวัดนั่นแหละครับ ที่เอิ้นหากันอยู่บ่เศร้าคิดฮอดกันอยู่บ่เศร้าหมู่พวกเป็นฝูงและพี่น้องแฟนเพลง FC ของใหญ่หน้ายานก็ดีนะครับไปหันมานี่ก็โทรศัพท์ถามข่าวนำทางแน่นำขับรถขับล่างที่ก็เป็นเพื่อนกันย่ามเดินทางกันน้องเด้ออันนี้เป็นสวนดอกไม้ย่อมๆนะครับสวนดอกไม้ย่อมๆอยู่หน้าบ้านผม ช่วงระยะนี้ก็ฝนฟ้าก็ยังบ่ทันมาดอกครับมาก็มาบ่แห้ง เมื่อวานก็มา พอสมควรอาจารย์แดงก็ย่านมาสั่นเมื่อวานนี่ก็ได้ ย่านฝนมาสั่น ไว้ย่านฝนแล้วอยู่เฮียนคนเนาะบนอยู่ในบาทบนอยู่ในป่าเนาะเจ้าก็ได้ เฮียนบ่ได้หัวได้พังดอกนะครับ อีกจักน้อยนะครับอีกจักน้อยก็เพิ่งจะได้ปลดล็อก แล้วก็พี่น้องค่อยกดติดตาม ช่อง123เด้อพี่น้องเด้อจานดำ ช่อง123ช่องทีวี ช่องทีวีพี่น้องก็เปิดเบิ่งแน่เดี๋ยวจะน้อยเนี่ยนะย่านสิไปดำเนินรายการ อยู่ทางพุ่นนะครับตอนนี้ก็ยังไปบ่ทันได้ เพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันเปิดล็อก เปิดอย่างอยู่แล้วก็พี่น้องกดติดตามทาง YouTube ช่องใหญ่หน้ายาน Channel เด้อครับเด้อ ผมจะเอานิทานกอมเอาหมอลำเอาหยังลงให้พี่น้องเบิ่งหลายๆ นะครับพี่น้องอาจเห็นผลงานของใหญ่หน้ายานอยู่ ผลงานเพลงเมียกับหมาก็ได้รับความตอบรับเป็นอย่างดีครับหรือห้องไห้ใส่หมานั่นละ เป็นลำผู้ไทยนะครับก็พี่น้องฝากพ่อฟังขายพี่น้องฟังลาวเนี่ยเด้อจะไปกินเคยเล่าน้ำอยู่ เคยแล้วเคยเล่าอยู่
เบียร์เหล้า
เบียร์เล่าคือเคยเล่าเนี่ยเจ้า
มันคือขอไข่อะ
ยังแล้วมันคือขอไข่มันเลยเป็นเคยเล่าตัว พี่น้องฟังลาวไก่ก่อนต้อนรับอย่างแหงดีดีไปย่ำใดก็ได้ ผมไปเที่ยวฮอดปราสาทภูครับพี่น้องครับสิ่งที่คาดคิดว่าคาดคิดพี่น้องครับไปเบิ่งกันแล้วกันเด้อ อยู่ปราสาทภูครับ เข้าข้ามไปสิน อะไรไปอุบลนะครับไปช่องเม็ก ไปช่องเม็กมันจังใกล้ครับ พี่น้องไปก็สิตื่นหูตื่นตาว่าของที่ พี่น้องได้ฟังการเล่ามานี่ มันมีจริงบ่ พี่น้องก็จะได้ฮู้ได้เห็นว่า ของที่พี่น้องคาดบ่ถึงมีแท้แน่นอนครับ มีแท้แน่นอนเด้อปราสาทภูเฮา นะครับสำหรับพี่น้องผู้ยังบ่เคยเห็นเคยไปก็บอกต่อกันไป นะครับสิ่งที่แน่ๆพี่น้องสิไปหน้ามาหลังก็อย่าลืมเจ้าของล่ะ ที่นี่เลยที่จริงว่า ผู้เฒ่านี่ ส่วนใหญ่ ลุกก็โอยนั่งก็โอยครับ ปวดตามคอตามกระดูก ตามเส้นตามเอ็นตามแข้งตามขา แม่ยายหรือพ่อลุงแม่ป้าหรือพี่น้องพวกที่ไว้ใช้แรงงานอยู่ก็ดีเด้อ ขอฝากบอกให้รู้จักสำหรับสมุนไพรไทยชาวบ้านเฮา ใหญ่หน้ายานซอยพี่น้อง เนาะ คลิปนี้ก็สิคือสิจบลงส่ำนี้นะครับ จั่งพ้อกันในคลิปหน้าครับ ช่วงนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ